วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงค่ะ
แม่ฮ่องสอนแม่เสรียงค่ะ
เรามากินส้มตำเอาเลยค่ะ น้องแซม
ค่ะ
ทานเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ
มากับอันนี้น้องสาวเสียจงนะคะ
กินทานอะไรมีอะไรทานบ้างครับ
มีส้มตำมียอดกฐินมีขนมจีนหมูกรอบค่ะ
หมูกรอบค่ะ
อ๋อโชว์มาให้ดูหน่อยครับ
หมูกรอบนี่ซื้อมาค่ะ
มียอดกฐินนะคะ ยอดกฐินป่าพี่
ยอดกฐินป่า
หอมค่ะ
ไปตกดอยมานะ ทานเยอะๆ
ผม
อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่
อยู่กลางดอยนะคะ
อือฮึ อืม
ดอยแม่เสรียง
มันแม่เสรียง
ข้างหลังก็เป็นป่า
อืม
วิธีวิ่งลงมาเยี่ยม
อืม รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็โควิดก็ยังไม่
สร้างมาอย่างไร
หมูกรอบอ่ะพี่จุงพี่เอ๋
อืมหมูอบโอ่ง เขาอบจนกรอบ
อืม
อร่อยนะเจ้านี้อร่อย มัน
เป็นหมูอบโอ่งใช่ไหมคะ
ใช่หมูอบโอ่ง รสชาติ ที่เขาหมักอะเข้าไปถึงเครื่องข้างในอะถ้าอบโอ่งนะ
ถึงว่าแต่ ข้างในมันอร่อยค่ะพี่จุง
ใช่มันมีรสชาติ
มันมีรสชาติ
แค่ขายถูกมากขีดละ40
40
ชิ้นนี้ซื้อมา300
พี่ดีนี่เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เกือบเกือบกิโลหนึ่งอะ300 บาท
ได้เยอะมากพี่จุง
แต่เยอะมาก เพราะว่าหมูสามชั้นนี่ปกติ
ถ้าซื้อยังไม่ทำอะไรก็ 200กว่า
มัน ก็200นิดๆแล้วอะหมูสามชั้นจะแพงกว่าเพื่อน
ข้างในก็มีรสชาติพี่จุง
อืม
มันเหมือน
อบไง
ได้รสชาติเกลือนะพี่
แต่ถ้า เอาไปทอด
รสชาติสมุนไพรเข้าไปข้างใน
มันก็จะมีรสชาติแค่ข้างนอกไงถ้าไปทอดแต่นี่เขาอบปั๊บมันรสชาติมันจะซึมเข้าไปข้างใน
เป็นเหนือกินส้มตำ ฝีมือคนอีสาน
<laughs>
รสชาติอีสานแท้
เมื่อกี้ก็ ออกโทนดำหน่อยนะครับ แล้วก็
นี่ก็ดามอยู่
เออ
ทางม้าลาย
ประมาณอะไร
ที่เป็นแผลนี้ไม่ได้อะไรนะตกดอยนะคะ
แต่ก็ ตกดอย
ตกใจ
ปกติตกดอยจะได้ยินแต่ใน นิยาย ไปดอยก็ระวังตกดอยนี่มาดอยปั๊บเช็คอินกันเลย
ตกใจ
วิ่งกราบ เห็นอาบอกว่าอีสานฝนตก
เนี่ยเด็ดออกแล้ว กระถินป่า
เคยเห็นป่ะ
พี่จีอร่อยไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจัดทุเรียน
กระถินป่าได้ไหมคะพี่จี
นะ ทุเรียนอ่ะบางคนบอกไม่เห็นพี่จิ๊กกินกินค่ะกินแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย
ใช่ค่ะพี่จีกินบ่อย <laughs> กินเกือบทุกวัน
กินหมดทีละ กินบ่อยมาก กินเกือบทุกวันบางร้านสองลูกก็มี กินกับน้องแสง
จากคนที่ไม่ค่อยกินทุเรียน พี่จีซื้อให้กินกินทุกวัน
กินด้วยกัน อ้วนด้วยกัน
พี่จีอยากเล่นแบบ
นะ
อืม
เขาเป็นคุณครูอยู่ น้องแฟนเป็นคุณครูอยู่ที่ไหน
เชียงใหม่ค่ะพี่จี อำเภอแม่วางของเชียงใหม่
อันนี้ไทย
ส่วนผู้จัดการดิฉันไม่ได้มานะคะ
เหรอ
แมงวันเยอะหน่อยนะ ขนาดอยู่บนดอยแมงวันยังมา
ได้กลิ่นปลาร้าค่ะพี่จี
ถ้ากินปลาร้า แมงวันดอยไม่เคยเจอปลาร้า
อืม
มองไม่เห็น อืม
พี่จีเราไม่ค่อยเห็นสตอเนาะฝั่งเหนือ
เออฝั่งเหนือไม่ค่อยเห็นสตอชอบกินสตอพี่อ่ะ
ใช่กระถินอันนี้มันกลิ่นคล้ายๆสตอค่ะพี่จี
มันเป็นกระถินป่าค่ะ ก็เลยกลิ่นเลยแรง มันก็เลยแรงนิดนึง ผักหวานที่นี่ ถุงละ10 บาท
ของแค่นี้
กงใหญ่มากซื้ออีสาน
ถูกแค่นี้ค่ะ
ซื้ออีสานไม่ได้นะคะ10 บาทแล้วอ่อนมาก เห็นวิวไหมคะ ข้างหลังอ่ะมีแต่ต้นสัก
พี่จีมาสลัดยัง
แก่ไปหน่อย แต่จะนี่ขนาดไม่ค่อยเผ็ดนะ มีความไม่ค่อยเผ็ด
อร่อยไหมคะพี่ สีได้
อืมมันขมสลัดเนี่ย
อร่อยจริงไม่ได้กินสองต้น
กับพี่น้อง
หมูกรอบนุ่มๆนี่
หมดกันสองคนคนหลังไม่ต้องกิน ผม
สลัด
มันแปลก
ถ้าผมกินมะระดีกว่า ไม่ยอมกินสลัดสลัดผมไม่อร่อยถ้ามะระผมอร่อย
อืมพอแล้วมั้งเราอะ
มันก็มากค่ะพี่
เนาะ
อิ่มมากเลย
เอามากินกับคุณครูคุณครูเขาไม่ค่อยกินเยอะเขากลัวอ้วน
ไม่ได้กลัวเลย หมดไปเยอะมากหมูสามชั้น
ป๊าป๊าขอน้ำกินหน่อยค่ะ
คมชื่นใจ
ป๊าป๊า
คิดว่าไง
ต้ม
ก็ธรรมชาติไงก็ทักทายก็ทักไป เป็นอย่าง บ้านๆไม่ได้กินภัตตาคารนาน อ๋อต้อมไปไหน
สวัสดีค่ะ มามามาส้มตำ
นี่ว่าหลงทางกลับบ้านไม่เจ
มามาให้เบิ่งว่ะ
คอย1 นาที มามา เดี๋ยวพามา
แล้วก็อยู่แล้วดิ
ถามว่าต้อง ตก นี่เรียนครับ
จะน่าจะเกิดจะสู้แกได้เนี่ยแว่เตอร์กันเนี่ย
แล้ว เรียนชั้นไหนนะเนี่ย
อาจารย์รถปิ่นในที่หมู
ปวสแล้วนะปวสปีไหนปีหนึ่ง
เอน่ายา
ปีหนึ่ง
จะเกิดจะซื้อเอเต้ยาเนี่ย
ถ้าปีสองเซฟนี้ไปต่อไหนหรือว่าไม่ไกล
ออกมาโชว์โอ้ย
มามา
มานั่งนั่ง
นั่นล่ะ กลามอนดูแท้
อ่ะมามามา
แว่นมาแว่นมา
พอน่ะเออมันเวลา
เอาเลยเอาเลย
มาเด้
จวด
ให้ดอนรับเลยเนี่ย
อะไรเห็นอะไรวันนี้น้าต้อม
เนี่ย
ไม่กินเหรอ
กิน บรรยากาศมานี่ครับผม กับบองจิคนสุพรรณอ๋อสุรินทร์
คนสุรินทร์
กับ
คนแม่ฮ่องสอน
ข้างหลัง
อันนี้คนเกือบจะเชียงใหม่
กับบรรยากาศข้างหลังครับสุดยอดครับนี่
เนื้อได้ให้อ้อนะพี่ด้วยนะ
มี
พี่บัตรน้ำ
ตาไม้สักแล้วก็ภูเขาดูครับภูเขา สุดยอดภูเขายิ่งใหญ่อลังการ นี่วันนี้ลาการไปก่อนครับกับช่องบองจิคนสุรินทร์ครับผม บองจิครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงครับผม ป่าธรรมชาติ อยู่พงไพรแต่ก็อยู่ในเมืองครับผมแต่นี่เป็นชันเมืองนิดนึงครับ
สวัสดีวัน
โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมลาการไปก่อนสวัสดีครับ